เบอร์หนึ่งสระบุรีเลยเนี่ยเอาที่นาไปแลกเอาที่ไปแลกเขายังไม่ให้เอาเลยนะ เป็นของในพื้นที่ที่หายากนะครับอีกหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันเช้าๆแบบนี้ก็ความรู้นะครับวันนี้ผมเอาพระหายาก นะครับมาให้ชมครับเป็นรูปหล่อยอดนิยมนะเพราะว่าเป็นรูปหล่อเบอร์หนึ่งของจังหวัดสระบุรี นะครับบางท่านเนี่ย เห็นปุ๊บยังไม่รู้ด้วยว่าที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าที่ไหนนะครับแล้วจะบอกให้ว่าเก๊แท้ดูอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกัน หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะเฮ้ยโอ้ยพระมีด้วยเหรออาจจะมีอยู่ที่บ้านนะ สบายเลยนะองค์หลักแสนนะครับแบบนี้หลักแสนนะบอกก่อนนะ มาเดี๋ยวผมให้ดู มา นะครับ ขออนุญาตแกะนิดหนึ่งมาครับแกะแล้วนะครับนี่ แกะแล้วนะเป็นพระหายากนะครับอันดับต้นๆของจังหวัดสระบุรีนะครับ เอาหลายท่านรู้จักใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะโอเคแกะมา ครับมาครับ นี่คือรูปหล่อนะครับ รุ่นแรกนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อยอดนะครับหลวงพ่อยอดรุ่นแรกนะ วัด หลวงพ่อยอดวัดอะไรนะวัดหนองปลาหมอใช่ไหม วัดบางปลาหมอวัดหนองปลาหมอนะครับอะไรประมาณนั้นครับ <laughs> สระบุรีเวลาเราดูครับนี่ ดูพิมพ์จำพิมพ์ก่อนนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้มันจะมีคล้ายๆกันคือรุ่น1รุ่น2นะครับแล้วก็ของเก๊ก็ใกล้เคียงนะแต่มันจะไม่เหมือนนะครับเนี่ยรูปหล่อนะครับ จะมีแค่บางคนนึกว่าหลวงพ่อเงินบางคลานไม่ใช่นะไม่ใช่นะเป็นหลวงพ่อยอดนะ นะครับ นี่ครับนี่นะครับดูใบหน้าดูสรีระนะครับดูริ้วจีวรดูความคมนะครับ พวกนี้ ของแท้เนี่ยต้องเป็นหน้านี้บล็อกนี้นะครับแล้วความคมเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูใบหน้านะครับจำหน้าไม่ได้จำสังกติให้ได้ นะครับจำพิมพ์พระให้ได้นะครับ พิมพ์พระให้ได้นะครับนี่ นะครับพระนะเป็นพระหล่อโบราณพระมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลัง การที่มีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังก็จะต้องมีอะไรครับพิมพ์หน้าพิมพ์หลังก็จะต้องมีรอยประกบเนี่ยครับแต่นะครับพระรุ่นนี้เขามีการแต่ง เรียกว่าแต่งหุ่นแต่งหุ่นแต่งพิมพ์ในหุ่นพูดผิดนะครับแต่งพิมพ์ในหุ่นนะครับรอยประกบเราจะเห็นน้อยมากนะครับจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็มีเห็นไหมครับ แต่เก็บยังไงก็ไม่หมดครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเก็บไม่หมดหรอกครับเก็บไม่หมดนะครับมีแน่แต่เก็บไม่หมด องค์พระลักษณะนะครับจะล่ำๆอ้วนๆแบบนี้นะครับอ้วนๆล่ำๆแบบนี้นะครับ ตูดก้นนะครับก้นก็จะมีรอยตะไบนะครับแล้วก็จะอุดนะอุดด้วยทองแดงนะ อุดด้วยมวลสารนะครับที่เป็นทองแดงนะครับเขาบอกว่าอุดของสำคัญนะครับ อุดของสำคัญนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยตะเข็บไหม แล้วเนื้อนะโอ้โหอย่างหลวงพ่อเงินบางคลานจริงนะครับเนื้ออย่างหลวงพ่อเงินบางคลานนะ พระรุ่นนี้หายากนะครับ จำพิมพ์นะครับจำพิมพ์จำลักษณะจำสรีระนะครับจำการหล่อและผิวพระนะมันจะออกเหลืองๆนะครับเหลืองๆอมเขียวๆแล้วมันก็จะมีคราบน้ำตาลเนี่ยนะครับคราบน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ยในคราบน้ำตาลเนี่ยที่เกาะเนี่ย คราบตะกันเนี่ยตามริ้วจีวรจะเห็นชัดเจนเลย นะครับอันนี้เป็นลักษณะโดดเด่นของพระของรุ่นนี้เลยนะส่วนมากจะมีเนี่ยคราบน้ำตาลเนี่ยนะครับส่วนมากจะเกิดขึ้นทุกองค์มันเป็นออกไซด์ที่ออกมาจากเนื้อนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาเป็นทองผสม นะครับ และอย่าลืมนะครับรอยอุดนะครับรอยอุดจะเป็นอุดทองแดงแบบนี้ นะครับโอ้โหนี่อุดแบบ มันมากนะครับองค์นี้มันมากต้องบอกเลยว่าเป็นพระหายากนะครับและเป็นรูปหล่อนะเพราะว่าเป็นรูปหล่อเบอร์หนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะ เบอร์หนึ่งสระบุรีเลยเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เหรอ คนในพื้นที่เนี่ยถ้ามีอย่างนี้เนี่ยเอาที่นาไปแลกเอาที่ไปแลกเขายังไม่ให้เอาเลยนะ ถ้าคนดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ย เอาที่เนี่ยเป็นไม่เป็นหลายๆไร่ไปแลกยังไม่เอากันเลยนะเขาห่วงมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นรุ่นประสบการณ์ไง เป็นพระประสบการณ์นะครับเป็นพระประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าชื่อเสียงนี่หลวงพ่อยอดนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเหรียญนี่สวยๆนี่กระไหลเต็มๆนี่หลักล้านนะครับ หลักล้านนะอันนี้เป็นรูปหล่อนะเป็นรูปหล่อผมไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าผมรู้สึกว่าจะไม่ทันนะรุ่นนี้แต่ว่าเขาเล่นกันเล่นกันแพงด้วยนะครับเป็นของในพื้นที่ที่หายากนะครับอีกหนึ่งนะครับบางท่านบอกมีอยู่ในบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าเก๊แท้นี่สามารถส่งมาได้นะ เอามาออกเซอร์นะครับออกเซอร์กับเราได้นะประกันราคานะครับออกเซอร์การันตีเพื่อประเมินราคาได้นะครับแล้วก็สามารถจะปล่อยเช่าเราได้เลยนะครับถ้าทำไม่สะดวกมาก็ส่งไลน์มาที่ TONE8888 นะถ้าสะดวกส่งมาก่อนสนใจถูกใจจะทักกลับไปทันทีแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมานะครับถ้าสะดวกมาก็ walk in มาได้นะครับของเราอยู่ที่ถนนกาญจนานะครับถนนกาญจนานะครับก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินนท์ประมาณสัก200 เมตรนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับถนนกาญจนาจังหวัดนนทบุรีนะอยู่ในนนทบุรีนะครับก็สามารถ walk in มาได้นะก็ตั้งแต่เที่ยงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย walk in เข้ามาได้เลยถ้ามีพระเยอะๆแล้วไม่อยากถ่ายรูปก็ walk in มาก็แล้วแต่ความสะดวกนะโอเคนะครับอยู่ริมถนนนะครับอาคารใหญ่ๆอยู่ริมถนนเลยเป็นอาคารตึกสูงๆเห็นป้ายคัทเอาท์ผมเนี่ยใช่เลยตึกผมนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับใครมีอยากปล่อยเช่าอยากจะออกประเมินราคาอะไรก็ว่ามาจะใช้บริการอะไรตรงไหนก็เข้ามาได้ นะครับวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม